สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเป็นแฟนหงแดงทุกท่านนะครับผม ข่าวดีข่าวร่ามาไวนะครับ เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลหงแดงของพวกเรานะครับดำเนินการต่อสัญญาอ่ากับโมฮัมเหม็ดซาร่าเรียบร้อยนะครับโรงเรียนหงส์นะครับ ต่อสัญญาโมฮัมเหม็ดซาร่า ไปอีกสองปีนะครับหมด สัญญาปี สองพันยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นซาร่าก็จะสิ้นสุดการเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลตอนอายุ สามสิบห้า พอดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีเวลาให้ซาร่าสร้างสถิติอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ ก็ได้รับการยืนยันนะจาก เว็บไซต์ทางการของสโมสรเลยนะครับแล้วก็เรื่องค่านงค่าเหนื่อยอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ บางแหล่งก็บอกว่านะครับซาร่าเนี่ยนะครับ ได้ อัปเกรดค่าเหนื่อยประจำสัปดาห์เนี่ยไปถึง สี่แสน ปอนด์นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้อาจจะรวมกับค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาว่าซาร่าเนี่ย อาจจะได้ถึงประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์เลยด้วยต่อสัปดาห์รวมทุกอย่างนะครับ มูลค่าสองปีเนี่ยห้าสิบล้านปอนด์โอ้โหถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันคือการที่ เอฟ เอส จี นะ เจ้าของสโมสรเนี่ยกลุ่มทุนที่ดูแลเป็นเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ย ทุ่มทุนอย่างมากนะครับ เบื้องหลังการเจรจาต่อสัญญาอย่างยาวนานนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรแพร่งพรายออกมาให้ นักข่าวหรือให้พวกเราเนี่ยทราบกันหรอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับแต่ว่า มันอยู่ในมันอยู่ในความสนใจของทุกคนอยู่แล้วนะครับที่จะไปเสาะ หาสืบข่าวอะไรเนี่ยมารายงานกันแต่มันก็จะไม่เป็น Official ไม่เป็นทางการมาตลอดเลยนะครับรวมถึงปฏิกิริยาจากนักเตะเองด้วยทั้งซาร่าฟานไดหรือเทรนต์อาร์โนลด์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีมาพูดเรื่องสัญญานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเอ่ยปากว่ายังไม่มีความคืบหน้าหรือเดี๋ยวเราได้รู้กันอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับสุดท้ายสุดท้ายนะ ก็ต่อสัญญากับซาร่าสำเร็จนะครับก่อนที่เราจะไปเตะพรีเมียร์ลีกนะในช่วงสุดสัปดาห์นี้ผมถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมาก นะครับ พอบางท่านเนาะหรือพวกเราเองเนี่ยอาจจะวิตกกังวลว่าการที่นะครับ เอฟ เอส จี นี่ยอมทำลายกำแพงเพดานค่าเหนื่อยเนี่ย มันจะมีผลยังไงบ้าง คือถ้าในมุมมองของแฟนบอลอย่างเราเนี่ยเราก็เคยพูดกันมานานนะ ในแบบช่วงที่ซาลาห์ฤดูกาลนี้พีคๆนะครับ ยิงแอสซิสต์ยิงแอสซิสต์เป็นว่าเล่นเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าให้เขาไปเถอะจะ ห้าแสน ปอนด์ก็ให้เขาไปเถอะนะครับ เพราะว่าขนาดอายุเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ความฟิต ยังคงที่นะ มาตรฐานการเล่นนะครับ ผลงานที่ได้ก็ยังคงที่มีแต่จะอัพเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยบอกว่าให้เขาไปเถอะ เขาจะเรียกร้องเท่าไหร่ก็ให้เขาไปเถอะ อันนี้ได้จริงๆแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลกระทบที่ตามมายังไม่รู้ เพราะว่าเมื่อซาร่าสามารถต่อสัญญาแล้วก็อัพค่าตัวขึ้นมาได้เนี่ย นักเตะคนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะที่เป็นที่กำลังจะต่อสัญญานะ ทั้งโกนาเต้ ทั้งคอนเนอร์แบดลี่นะครับหลุยดีอาร์สเนี่ยนะครับ พอมองตรงนี้เนี่ยมันจะมีการ ขยับขึ้น มีการต่อรองมากขึ้นเพื่อให้ได้ ค่าตัวสูงๆนะครับ ค่าเหนื่อยสูงๆขึ้นในการต่อสัญญา ตรงนี้แหละครับ ก็ก็ ก็เอาว่าให้มันเป็นเรื่องหนักใจของ ผู้บริหารนะ ผู้อำนวยการนะริชาร์ดฮิวไปแล้วกันนะครับ ในการที่จะเจรจากับนักเตะที่เหลือในการต่อสัญญานะครับ คนต่อไปที่แนวโน้มว่าจะดี ก็คือฟานไดค์นะครับ ลูกพี่ใหญ่นะครับ เป็นทั้งกัปตันทีม เป็นทั้งผู้นำทีมนะ ขันแนวรับ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆรู้สึกแนวรับมันจะรั่วนะครับ มันจะรวนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมีพี่ใหญ่อยู่เนี่ย อย่างน้อยคุยกับโค้ชได้นะครับ สั่งน้องๆได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวเองก็ต้องอัพ แล้วก็ปรับตัวเองให้มันมีมาตรฐานให้มันสมดุลมากขึ้น เพื่อเรียกฟอร์มของตัวเองแล้วก็พาน้องๆเนี่ย นะครับกลับมาเล่นในฟอร์มที่ดีได้ ซึ่งซึ่งมันมีเวลาในการซักซ้อมอยู่แล้วกับแผนของอาร์เนอร์ สล็อตในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ต้องมา run-in กันก่อนนะครับ เอาแชมป์มาให้ได้ซะก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องกลับมาไวๆ ผมก็ถือว่ามันเป็นข่าวในเชิงบวก มีผลกระทบต่อจิตวิทยานะครับของนักเตะ แล้วก็สโมสรแล้วก็แฟนบอลด้วย มันจะสร้างความฮึบฮึกเหิม ให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะ แมตช์ต่อไปเล่นในแอนฟิลด์เล่นในบ้านด้วย เดี๋ยวคอยดูครับ โอ้โห แรงสนับสนุนจากผู้เล่นคนที่ สิบสองเนี่ยจะมาเต็มที่ในแมตช์นั้นนะฮะที่จะเจอกับเวสต์แฮม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วงชิงความได้เปรียบตรงนี้ เอาชัยชนะมาให้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือเป็นข่าวดีมากๆของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ยังมีการ สำทับไปถึง ฟานไดด้วยว่าคงไม่นานนี้ครับจะได้รับข่าวดีนะครับอย่างน้อยซาร่ามันเหมือนเป็นแรงกระเพื่อมอะเนาะ พอเขาต่อสัญญาเออมันก็กระเพื่อมไปว่าเอ้ยสโมสรเนี่ยจริงจังนะกับการที่จะลุ้นล่าความสำเร็จต่อไป ในช่วงที่ซาร่าอายุเยอะก็จริงแต่ฟอร์มยังดีเล่นยังดีและเป็นตำนานสโมสรนะว่ายังไงง่ายๆเถอะยังต่อสัญญาให้ให้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้เอาแรงจูงใจตรงนั้นน่ะ เป็นพลังบวกไปเล่นให้ดีที่สุดในช่วงของฤดูกาลที่เหลือคว้าแชมป์มาให้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกครับ ก็ข่าวนะครับมันออกมาทั้งเว็บไซต์ของสโมสร This is Anfield นะรวมทั้ง Arne Slot ด้วยในการ Press Conference นะครับในในแมตช์ที่จะเจอกับเวสต์แฮมในในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานมานี้นะครับ ก็โอเคนะครับจบไปสำหรับลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นข่าวดีส่วนเทรนต์เอง ก็ แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วครับมันแล้วแต่ความอยากเนี่ยผม ก็ไม่แน่นะไอการที่ต่อสัญญาซาร่าและให้ค่าเหนื่อยสูงๆเนี่ยตรงเนี้ย มันอาจจะเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งดึงดูดใจหรือมันทำให้เทรนต์พะวักพะวงนะหรือโลเลบ้างไหมในการที่จะกลับไปเล่นใน ให้เรอัลมาดริดนะครับในการตัดสินใจที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดเพราะกลายมันมันประจวบเหมาะกับที่เรอัลมาดริดนะฟอร์มไม่ดีนะโดนอาร์เซนอลอัดมาใน ในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จบเรื่องลิเวอร์พูลนะครับ ทีนี้ จะไม่พูดถึงก็แหมไม่ได้ซะด้วยนะขอไปแตะนิดๆแล้วกันนะครับสำหรับ เด็กๆผีแดงทุกท่าน ปีศาจแดงทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนะครับ ปีศาจแดงนะครับทำศึกยูโรปาลีกนะครับ เป็นเป็นศึกที่หมายมั่นปั้นมือนะว่าถ้า ทะลุถึงแชมป์ได้เนี่ยจะได้กลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าในการลุ้นนะครับตำตำ ขออภัย ลุ้นลำดับในตารางเนี่ยของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วอะนะอันนี้ทุกคนรู้นะครับ อันนี้แจ้งเป็นแค่ ข้อมูลข้อเท็จจริงนะแต่เมื่อคืน นักเตะ ที่ชอบสร้างคอนเทนต์ให้กับทีมแมนยูแล้วมันดูไม่ค่อยดีแล้วมันดู กลายเป็นตลกในสายตา ทั้งแฟนตัวเองแล้วก็แฟนทีมอื่นๆมาอีกแล้วครับจอมคอนเทนต์อังเดโอนาน่า เมื่อคืนนะครับแมนยูนะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาหลายๆหลายแมตช์เนี่ยโอเคแล้วนะครับเริ่มซึมซับ เริ่มมีระบบมีระเบียบมีวินัยในการเล่น ของ แผน สาม กองหลังสามตัวหรือสาม สี่ สามหรือสาม สี่ สอง หนึ่งอะไรก็แล้วแต่ของอโมริม เริ่ม ปรับตัวค่อยๆปรับตัวเล่นได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าแนวรับเนี่ย ยังเขาเรียกว่าเริ่มเริ่มดูดีมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคนหนึ่งที่ผมดูแล้วฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆก็คือ เลนนี่โยโรโอ้โห ไอ้หนุ่มหน้าตาเหมือนเด็กติดยาขาเก้งๆยาวๆแขนยาวเนี่ยพัฒนาฟอร์มตัวเองนะจากหายเจ็บกลับมาเนี่ยเริ่มนะครับเริ่ม ดูแล้วมีทรงมีแววอ่าที่จะเป็นกองหลังชั้นดีให้กับ ปีศาจแดงได้ นะครับทั้งลูกสกัดนะความคล่องแคล่วคล่องตัว คือ บางจังหวะเนี่ยเล่นเหมือนเป็นมิดฟิลด์ box to box เลยนะครับได้บอลแล้วตะลุยไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อไปทำเกม ในแดนกลางของแมนยูได้ด้วยนะครับแล้วก็มีการยิงประตูได้ด้วยนะครับในแมตช์ที่เจอกับลียงเมื่อคืน ถือว่าพัฒนาฟอร์มเนี่ยขึ้นมาและลองคิดดูนะครับถ้าลิซาโดมาร์ติเนสหายเจ็บกลับมาแม็กควายก็ยังอยู่นะครับแบ็กซ้ายโดกูพัฒนาฟอร์มปรับตัวให้เข้ากับลีกปรับตัวให้เข้ากับทีมได้ดียิ่งขึ้น แผงกองหลังเนี่ยเราเริ่มเห็นชัดแล้วนะครับว่า มีความแข็งแกร่งนะ สามารถที่ จะทนแรงเสียดสีในการแข่งขันระดับพรีเมียร์ลีกเริ่มได้แล้ว หรือช่วงซัมเมอร์ปรับอีกสักนิดนะครับซื้อกองหลังมาเพิ่มไม่ว่าจะเป็น วิงแบ็กขวาก็ได้นะครับ วิงแบ็กขวาก็ได้นะครับ ซื้อมาเติมนะครับเพื่อช่วยสลับกันเล่นหรือเอาตัวเจ๋งๆมาเลยเนี่ยก็ก็ก็ไม่แน่อาจจะดีขึ้น นะครับอาจจะเป็นกำลังเสริมให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนจุดที่ต้องปรับปรุงด่วนเห็นกันอยู่แล้วนะ แนวรุกนะครับทื่อขอโทษนะครับเป็นสากกระเบือ โอ้นะครับเมื่อคืนนะครับ โดนยิงนำไปก่อนลูกนำนี่เขาเรียกว่า เป็นคอนเทนต์เกิดคอนเทนต์ขึ้นมาทันทีนะครับโอนาน่านะครับ ลูกนี้ ลียงได้ลูก ฟรีคลิกนะครับจากการทำฟาวล์ทาง กรอบเขตโทษเนาะถ้ามองเข้าหาโอนาน่าก็อยู่ด้านซ้ายนะครับผู้เล่นของลียงก็ปั่นนะครับกึ่งยิงกึ่งปั่นกึ่งเปิดให้เพื่อนลูกฟุบไซโป้งไปตกบริเวณหน้าประตูตรงหน้าโอนาน่า จังหวะนั้นเองมีผู้เล่นลียงที่หลุดเข้ามาที่จะหม่งเปลี่ยนทางเนี่ยหนึ่งคนและอีกคนเข้ามาด้านหลังพยายามสไลด์จะ อ่าสไลด์ฟุตลูกฟุตบอลให้เข้าประตูแต่ว่ามันไม่ถึงแล้วครับมันมงไม่ถึงสไลด์ไม่ถึงลูกบอลตกข้างตัวตรงหน้าโอ โอนาน่า แต่โอนาน่า ล้มตัวแต่ปัดไม่โดน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ลูกนี้ คือปฏิกิริยาเนี่ยจะไปพะวงกับผู้เล่นที่สอดมาหรือเปล่าแต่จริงๆคนเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยเราจะเห็นนะครับอย่าง อาริซงเบเกอร์ของเราเนี่ยหรือเคเลเฮอร์ของเราเนี่ยนะครับขอขออนุญาตเปรียบเทียบนะไม่ได้เปรียบเทียบว่าเพียงแต่ให้เห็นว่า มันควรจะมีปฏิกิริยาที่ไวกว่านั้นนะลูกตกตรงหน้าและไม่ห่างตัวด้วยแต่โอนาน่าล้มตัวแต่ มือเนี่ยผมเห็นเลยแทนที่ผู้รักษาประตูนะครับกะวิถีของบอลแล้วเอามือไปบล็อกนี้ไม่โอนาน่าล้มตัวอย่างนี้แล้วพยายามจะยื่นมือออกไปอย่างเงี้ยเพื่อปัดบอลแต่มันไม่ทันนะครับมันปฏิกิริยามันช้าไปเป็น คือจะบอกว่าเสี้ยววินาทีมันอาจจะน้อยไปไหมมันมันช้าไปมากกว่านั้นน่ะ มันช้าไปมากกว่านั้นน่ะ บอลแทนที่จะกะวิถีตกหนึ่งโอเค ตรงผู้เล่นที่มากวนสมาธิใช่แต่ว่าปฏิกิริยาในการล้มตัวเนี่ย มันไม่ใช่ว่าต้องล้มไปแล้วค่อยสอดพุ่งแขนออกไปอย่างนี้ใช่ไหมมันบางทีมันต้องไปคู่กันแบบล้มปุ๊บแขนออกมาทันทีเพื่อปัดบอลชกบอลอะไรหรืออย่างน้อยอ่ะทำตัวให้ใหญ่ที่สุดให้ขวางลูกบอลแต่โอนาน่าไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็พยายามจะ พอลูกบอลตกพยายามจะผลักบอลคือมันช้าไปแล้วกับลูกบอลนะฮะเกิดคอนเทนต์ขึ้นมาทันทีเลยนะครับและยิ่งเจ้าตัวนะครับไปต่อปากต่อคำกับเนมันยา มาติดอ่านะครับอดีตกองหลังของแมนยูนะครับที่เล่น น่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไปต่อปากต่อคำนะครับก็โดนเขาสวนกันมาว่าเป็นประตูที่แย่ที่สุดของ ของปีศาจแดงนะครับอดีตผู้เล่นนะรุ่นพี่ ติติงมาอย่างนั้นนะครับตัวเองก็สวนทันทีเลยนะครับ ก็สวนกันไปสวนกันมามันกลายเป็นความกดดันทันทีนะและกลายเป็นคอนเทนต์ให้ ผู้ชมนะที่ กองเชียร์ของลียงเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นตัว ตัวจุดชนวนเป็นตัว ความหวังในการที่จะไป ถาโถมความกดดันใส่เลยอะโอนาน่าได้บอลโดนโหนะครับ หนึ่งคอนเทนต์นะครับหลังจากนั้นเองโอเค ถึงจะโดนยิงลูกแรกแต่ก็มาตีเสมอได้ นะครับมาตีเสมอได้จากเลนี่โยโรนะครับกระโดดหม่งลูกซ้ำของใครสักคนเนี่ยแล้วปุ๊บเปลี่ยนทางเข้าไปเห็นอย่างที่ผมบอกอะมีความคล่องตัวแล้วก็จังหวะบอลได้ดีเห็นไหมครับมันต่างกันชัดเจนเลยเนี่ยโอนาน่าล้มช้าพุ่งไม่ถึงบอลแต่เดนี่โยโรเนี่ย ลูกบอลที่เพื่อนยิงมาจากหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยลูกซ้ำจากลูกเตะมุมเนี่ยนะครับมันเร็วนะครับปฏิกิริยาของกองหลังคนนี้เออทำไมถึงสามารถกระโดดขึ้นไปเทคตัวได้ไวแล้วก็หม่งเปลี่ยนทางได้โอเคอายุอาจจะน้อยทำให้การ Spring up ขึ้นมาเนี่ยมันรวดเร็ว นะครับเนี่ยแหละครับผมถึงบอกฟอร์มดีขึ้นนะครับอ่ะ อุตส่าห์เสมอได้นะครับ และอุตส่าห์นำได้ด้วยนะครับจาก เซิร์กเซ่ลงมามงลูกเปิดของบรูโน่ นะครับเปิดอย่างสวยเซิร์กเซ่ลูกนี้ก็มงอย่างสวยเหมือนกันลูกนี้ก็เห็นไหมครับ นี่ผมกำลังพูดถึงปฏิกิริยานะของคนที่เล่นเป็นนักกีฬาเนี่ย เซิร์กเซ่ลูกนี้ ถูกย้อยเข้ามาแต่มีกองหลังเนี่ยพยายามตัดหน้าจะมงแต่ว่ากองหลังมงไม่ถึงถ้าลูกนี้ คือถ้าปฏิกิริยาของตัวกองหน้าเองไม่ดีนะครับหรือไม่อ่านทางบอลหรือไม่เขาเรียกว่ามันประมวลในสมองอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมงผิดทางก็ได้เพราะว่ามันโดนกวนด้วยสายตาโดนกวนด้วยผู้เล่นที่อยู่ข้างหน้านะครับแต่ลูกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับประมวลแล้วว่าควรจะวางหัวอยู่ตรงไหนน้ำหนักที่มงตรงไหนแล้วก็สะบัดหัวไปนะครับคือเขาก็วัดแล้วล่ะถ้าโดนคู่ต่อสู้เช็ดลูกบอลออกก็โอเคแต่ถ้าไม่ออกลูกบอลมันต้องตกตรงนี้นี่คือปฏิกิริยาของกองหลัง ที่ดีกองหน้าที่ดีควรทำให้ได้บ่อยๆอย่างนี้นะครับสุดท้ายอุตส่าห์ยิงนำในนาทีที่แปดสิบหกหรือแปดสิบเจ็ดแล้วจะหมดเวลาแล้ว นะครับคิดว่า เทพีแห่งโชคเข้าข้างและเล่นดีด้วยนะครับทำเกมรุกดีด้วยคู่ต่อสู้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรแล้วก็ยิงนำได้จากสถานการณ์ที่โดนยิงนำก่อนด้วย นำสองหนึ่งแล้วมีสิทธิ์ชนะเอาชัยชนะกลับบ้านนะแล้วเป็นต่อทันทีเพราะแมตช์ต่อไปจะเล่นที่บ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดสุดท้ายนะครับความหวังพังทลายครับโอนาน่านะครับลูกนี้ก็น่าจะเป็นลูกเปิดสุดท้ายแล้วล่ะในช่วงต่อเวลาของลียงนะครับเปิดเข้ามาจากลูก เอ่อผมไม่แน่ใจนะ มันบอลมันก็ขุกขิกทะลักไปทะลักมาแล้วก็ ถูกไหลมาประมาณกรอบเขตโทษเกือบจะหลุดหลุดกรอบเส้นโทษแล้วผู้เล่นลียงซ้ำมายิงไปตรงนั้นน่ะโอเคน้ำหนักค่อนข้างแรงแต่ผมเห็นนะครับแต่ว่ามันตรงตัวโอนาน่าปฏิกิริยาที่โอนาน่าย่อตัวและจะไปรับบอลเนี่ยผมถือว่าตรงนั้น ถือว่าปฏิกิริยาเร็วแล้วนะครับเพราะว่ามันยิงค่อนข้างใกล้น้ำหนักก็ก็ไม่เบาด้วยแรงด้วยแต่ว่า เขาลงไปเนี่ยในท่าที่จะรับเข้าซองได้แล้วเนี่ยผมเห็นนะครับว่าปฏิกิริยาเขา อ่านลูกบอลลูกนี้ทันแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมโอนาน่าถึงไม่งอมืออย่างนี้ ฟึบแล้วรับเข้าซองทำไมไม่เอามือช้อนไปที่พื้นแล้วรับบอลเข้าซองเพราะว่าเขา ตั้งท่ารับลูกนั้นได้เร็วแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าเขายื่นมือแข็งๆนะครับแล้วแปะ แปะลูกบอลผมไม่แน่ใจว่าจะแปะให้อยู่ แล้วเพื่อไปตะครุบอีกทีหรือจะแปะหรือจะทำอะไรนะไม่แน่ใจเพียงแต่ทำไมเมื่อปฏิกิริยาคุณเร็วขนาดนั้นเซตท่าในการที่จะรับเข้าซองได้ขนาดนั้นทำไมไม่ทำมือโค้งๆอย่างนี้อย่างน้อยลูกบอลมันเข้ามาฟึบ ฟึบเข้าซองเข้าซอง แต่โอนาน่าทำมือแข็งๆเหมือนเป็นนักวอลเลย์ครับจะเซต ลูกวอลเลย์อย่างนี้ แต่ว่าไปวางอยู่ที่พื้นลูกบอลมีน้ำหนักนี่ครับเขาก็ชนแล้วก็กระเด้งออกไปเพราะมือคุณแข็งอยู่เป็นกำแพงอย่างนี้ชนปุ๊บกระเด้งออกไปไกลตัวก็โดนซ้ำเข้าไป เกิดอะไรขึ้น อันนี้เราพูดถึงปฏิกิริยานะของผู้เล่นแล้วเห็นไหมที่ดีเป็นยังไงนะครับ สามารถประมวลผลในสมองได้รวดเร็วและส่งผลไปยังร่างกายได้รวดเร็วอย่างเลนี่โยโร นะครับโหม่งได้เซิร์กเซ่มีคนตัดหน้าโหม่งได้โอนาน่าลูกนี้ผมว่าเขาอ่านและปฏิกิริยาดีแล้วแต่ทำไมช็อตสุดท้ายที่เล่นทำไมถึงทำมือแข็งๆอย่างนี้ลอง ลองชนกับพื้นให้ลูกบอลมันโดนและเด้งออกไปไม่เข้าใจครับ ไม่รู้ตอนนั้นคิดอะไรอยู่กะว่าปึ๊กแปะแล้วก็ให้อยู่ตรงหน้าแล้วก็ตะคุบ แต่ลูกบอลมันแรงนี่ครับนี่แหละครับมันเขาเรียกว่ามันเกิดเกิดความสงสัยเคลือบแคลงสงสัยและเปลี่ยน เขาเรียกว่ามันมันไปสร้างอะไรในหัวสมองให้เขาตอบสนองไปอย่างนั้นเนี่ยไม่ทราบ เกิดคอนเทนต์ขึ้นทันทีก่อนเกมก็ถูกติติงมาแล้วว่าเป็น ผู้รักษาประตูที่ฝีมือแย่ที่สุด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอในเกมเนี่ย ควรจะเอาชัยชนะกลับบ้านกลายเป็นต้องเสมอแล้วก็ไปเหนื่อยลุ้นใน แมตช์ที่สองเออนะครับอันนี้ก็พูดกันแบบคนดูบอลแล้วกันเนาะเอามา อธิบายเอามาพูดคุยนะครับอันนี้ไม่ได้แซะไม่ได้สะกิดนะครับไม่ได้ซ้ำเติมอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรกับโอนาน่าความกดดันอะไรมันทำให้เขา ตัดสินใจชั่วพริบตาในการตอบสนองต่อเหตุการณ์อย่างนั้นจนเป็นผลเสียที่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> เอาก็สู้กันไปนะครับฟอร์มเริ่มดีเลยนะแมนยูก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับแต่ ปีนี้ยังไงซะผมขอแชมป์ก่อนแล้วกันนะครับเด็กหงขอแชมป์ก่อนเพื่อไปเทียบเท่าสถิติแชมป์มากที่สุด ยี่สิบ สมัยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะมาคุยข่มมาทับผมไม่ได้แล้วนะว่าใครได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์สูงสุดของฟุตบอลอังกฤษเยอะที่สุดเท่ากันแล้วแล้วก็มาวัดกันต่อไปในอนาคตว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน ไปก่อนครับเดี๋ยวไปดูบอลกันให้สนุกอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสุดสัปดาห์นี้เป็นสงกรานต์ด้วยปีใหม่ไทยด้วยได้ดูบอลด้วยนะครับรักษาสุขภาพอยู่กับครอบครัวให้มีความสุขเมาไม่ขับ ไม่ซ่าไม่ซิ่งอ่านะครับเราก็ได้มีความสุขกับครอบครัวของเราไปอย่างเงี้ยทุกทุกปี วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ